ครับเนาะ ท่านทนายรัชพลก็ได้ออกมาพูดนะครับโอ้ถึงกับอึ้งเลยนะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาหานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยากให้ไปทำเรื่องนี้ช่วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้ก็ฟังมาจากปากท่านทนายเนาะไม่ใช่ไก่กานะ อืมไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะบอกให้เลยจ้า นะ นะครับตอนนี้นะครับเขารวมพลเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า แล้วนะครับเนาะ อ่าทำไมถึงเอาอ่าท่านทนายรัชพล จะเอาไปร่วมด้วยหรือยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือจะมีไม้ดีไม้เด็ดอะไรเนาะ นะครับมีทนายปากงปาเกียวเข้าไปด้วยทีนี้นะ อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายใช้เจออะไรเลยใช่ไหมล่ะ อ๋อได้ยินมาแบบนั้นนะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อะไรไม่น่าเชื่อจะมีทีมงาน จะเยอะขนาดนี้อ๋อ อ่าไม่น่าเชื่อจะมันไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันมีคลื่นใต้นงใต้น้ำนะครับคนที่อยู่เบื้องลงเบื้องหลังก็มีนะครับพี่น้องนะ ท่านไม่ออกตัวก็มีนะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าคงจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า โอ้ยคงไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรหรอกครับนะ แค่ เอฟ ซี แก่ๆมีแค่เงินอย่างเดียวไม่มีสมองมันไม่ใช่ อ่าอย่ามาวิเคราะห์แบบนั้นอย่ามาดูถูกกันอย่ามาดูถูกดูแคลนเขา นั่นนี่แหละครับไม่รู้ข้อมูลแต่เซนเลนอยากพูดไง อ่าไม่มีข้อมูลแต่เซนเลนไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าพูดเองเออเองอย่างงั้นอย่างนี้ นะครับอืม เห็นไหมล่ะทีนี้ อ่า เออมันเป็นแบบนั้นแหละพี่น้อง เอฟ ซี นะ ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาเห็นอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองไง อ่าเขาถึงลงมือมาช่วยไงเข้าใจไหม นะครับนะ ขึ้นใต้น้ำก็มีนะครับเนาะ เขาจะไม่เปิดเผยหรอกครับก็จะทำแบบลับๆครับเรื่องนี้นะ อ่าเดี๋ยวนู่นล่ะครับโป้งป้างมานู่นแหละนะ เดี๋ยวเขาออกมาเปิดตัว รอดูไม่เชื่อผมนะ นะครับนะ อืมท่านไม่เปิดตัวหรอกนะ แต่เอาเอาหน้า ของทนายปาเกียวมาขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยังไม่บอกเลยว่าเป็นใครตอนนี้นะ
เออ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยตายแล้วทีนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งคิดยิ่งเศร้าเข้าไปอีกแบบนี้ หยวกคิดหนักเข้าไปอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อาการบ้ายิ่งจะกำเริบเข้าไปอีกทีนี้
เดี๋ยวมันก็ออกมาพูดต่อให้เอาสิบทนายมามันก็ไม่ได้อยู่ดี
นะ อืม อืม นี่นะคะเอามาเลยค่ะต่อให้สิบทนายมาเลยค่ะมัดรวมกันมาเลยค่ะนะเหมือนข้าวต้มมัดมาเลยไม่กลัวค่ะนะนี่นะคะยังไงเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวตุ่นค่ะเชื่อมั่นในตัวของอยกค่ะนะเรามั่นใจค่ะนะ ไม่งั้นนะคะไม่ไปอยู่ในคุกหรอกค่ะนะ ไม่งั้นไม่ได้มันไปอยู่ในคุกหรอกค่ะนะ อืมมันเป็นแบบนั้นค่ะ มัดรวมตัวกันมาเลยค่ะนะ อืมนี่นะคะจะบอกเลยค่ะนะอจกก็จะเป็นชุดเก่าค่ะบอกได้เลยค่ะเด็ดแน่นอนค่ะ ล้มไม่ได้ค่ะนะ อืมล้มไม่ได้แน่นอนค่ะนะ เอฟ ซี นะคะไม่ต้องหนีไปไหนค่ะอยู่นี่ค่ะนะ อืมไม่ต้องหนีไปไหนหรอกค่ะอยู่นี่ค่ะนะ อืม นะ ถ้าไม่งั้นนะคะเนาะ ถ้าท่านไม่เก่งจริงนะคะนะ จำเลยจะไปอยู่ในคุกได้ยังไงคะอืม จะไปอยู่ได้ยังไงคะมัดรวมรัวกันมาเลยค่ะ ไม่เคยกลัวค่ะ เห็นว่าแร่ว่าดำแบบนี้ไม่เคยกลัวใครค่ะนะอีแร่โสตายค่ะ
เหละสุดใจ
โอ้ยตายแล้วพี่แดโสตายวันนี้ไม่ได้ย่านเลยค่ะมันไม่กลัวไม่กลัวตายหรอกไม่ย่านตายจากเม็ดเลยค่ะ อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
บ่ยานจักเม็ดค่ะบ่
บ่ได้ย่านจักเม็ดเลยนะมันขี้ร้ายมันขี้ร้ายมันบ่ย่านตายดอกมันว่าจังสั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รวมตัวมาเลยค่ะนะ อืมยังไงก็นะคะเนาะสู้เราไม่ได้หรอกค่ะ อืมสู้เราไม่ได้ค่ะนะ ลองดูค่ะนะมาเลยค่ะนะ เชิญค่ะนิมนต์ค่ะแหละทีนี้บัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะเชิญค่ะมามามาเลยค่ะไม่กลัวค่ะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะเราเชื่อมั่นค่ะ อืมเชื่อมั่นในตัวตุ่นค่ะเชื่อมั่นในตัวอยกค่ะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะนะ อืมถ้าคนผิดถ้าคนทำร้ายมันก็ หนีไม่พ้นหรอกค่ะนะ อืมตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันสิย่านบาปย่านกรรมย่านเวรบอกว่าบาปมันบ่ได้ขี้สร้างสูบชามานะครับ
นี่ถามว่าบาปเป็นตัวยังไงคะ
อืมแต่มันเป็นตัวจังไดมันสิว่าจังซั่นน่ะอืม
อ่า บาปเป็นตัวยังไงคะมันสิว่าแหละเออ
อ่า นะครับพี่น้องยัง อ่าใช่ไหมล่ะมันเป็นตัวจังไดมันจะว่าเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันสิถามว่าโตบ่ได้นะ มันเป็นตัวจังไดเป็นต้นจังไดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันถ้าสิมาย่านบาปนะครับขนาดพ่อแม่มันก็ยังด่าคือหมูคือหมานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี
สู้เราไม่ได้ดอก
อืม อืม
เราสวย เรารวย เราเก่ง
อืม นี่นะคะ
<laughs> เราเล่
นี่นะคะสู้เราไม่ได้หรอกค่ะทั้งสวยทั้งรวยทั้งขับรถก็เก่งค่ะไปคัดเอกสารเอกสารปรึกษาเรื่องคดงคดีค่ะนะมึงจะทำเหมือนกูได้ไหมล่ะนะขับรถก็ยังไม่เป็นค่ะนะอืมขับรถก็ยังไม่เป็นค่ะจะไปคัดเอกสารเอกสารต้องมีคนพาไปค่ะอย่างโง่ค่ะทำด้วยตัวเองบ้างค่ะนะมันเป็นแบบนั้นค่ะนะอืมทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างนะ
เก่งหลาย
อืมมึงลองลองลองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างกูสิ
มึงจะอยู่ได้อย่างกูไหม
มึงจะอยู่ได้อย่างกูไหมมึงจะเก่งเหมือนกูไหมกูทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแลกก็สร้างอีแม่มันบัดนี้
พี่แหละสู้ตายค่ะ
<laughs> อืมนี่กูแล่โสตายนะอืมนะกูไม่กลัวนะอืมนะกูขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวนะกูไม่ได้สนหรอกนะทำให้ได้อย่างกูก่อนเถอะนะจะไปได้สักกี่นะเพราะก็ไม่เคยทำอะไรไง
ไม่เคยประสบความสำเร็จไง
อืม ไม่เคยประสบผลสำเร็จไงทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกนะอืมกูกรีดยางเมื่อก่อนเนี่ยกูไม่อยากจะคุยนะกูเบอร์สิบแปดแล้วนะเต็มมอกลอกเลยนะ
เขาใช้กระโปรงนะกูจะใช้ขวด
<laughs> อกูไม่ได้ใส่กระโปรงใส่คู่เลยนะ
<laughs>
<laughs> กูเบอร์สิบแปดเต็มมันว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี
เขาใช้ถ้วยนะกูไม่ใช้กูใช้
อืมนะก็ใส่กระโปรงนะหน้ากระโปรงดำๆมันนั้นบ่ใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันล้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เออหลายบท
หลายโพดนะอืมมาพื้นเฮ็ดข่าวกับแต่ของหน้าก็เฮ็ดได้เจ็ดสิบมันเฮ็ดร้อยแปดสิบพุ่นครับมันธรรมดาจริง <laughs> อ่ามันเป็นแบบนั้นไง
เขาให้กูทำตั้งห้าหกปีเลยนะ
อืมนี่นะมึงเชื่อไหมล่ะทำไมเจ้าของเดิมเจ้าของเก่าเขาให้ทำนานล่ะเขาให้ทำตั้งหกปีเจ็ดปีไงนะมึงไปทำนาเขานี่นะได้ข้าวสิบกระสอบนี่นะทำแล้วมันรกค่ะคันแทพังค่ะพี่น้อง
เพราะว่าผลผลิตดี
เอฟ ซี นะคันแทคือคันนานั่นแหละค่ะ
คันเท
<laughs> เออนะเออนะอืม
คันเทนาบอก
นะคันแทหน้าคู่กันหน้าล่ะนะเออนะ <laughs> โอ้ยตายเพราะอะไรครับมันรกหนูก็ไปทำดูค่ะน้ำมาก็ขาดสิครับ <laughs> นะเพราะมันไม่แปลนเดือดเติดนะครับเหมือนหัวพี่ลูกนิมิตของหนูครับ <laughs> นะไม่มีสักเส้นนะของแท้เลยค่ะของหนูก็ดูหัวพี่ลูกนิมิตก็รู้ค่ะ <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนั้นไงน่าออกมาพูดถมถุยเขามาดูถูกดูแคลนเขากับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะอีหยังกันคักก็มู่ละเก่งก็มู่ละ
ทุกเรื่องจะต้องเป็นเรื่องที่ด้อยกว่าเธอค่ะ
อ่านะ นั่นล่ะจะเบิ่งกว่าความอิจฉาริษยาไปจะฟังความเว้ามันเจ้าก็หูจักแล้วบ่อ้าวฟังเบิ่งคักบาดนี้